สวัสดีจ้าบ่าวเบี้ยวจ้า
สวัสดีครั บ บ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บครับ
ได้หยังวะเนี่ยบ่าวเบี้ยว
พี่น้องนี่ย่างตลาดมาแล้วครับได้ของกินหลายอย่างเลยครับพี่น้อง
ไปย่างตลาดมาจ้าพ่อแบบทุเรียนจ้าทุเรียนแซ่บๆแล้วก็อาหารทะเลจ้าจ้า
ครับได้ทุเรียน ครับ นี่ครับพี่น้อง
จ้าอู้ทุเรียนเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ
ทุเรียนครับได้มา
ทุเรียนจันทบุรีเนาะขึ้นชื่อ
มีแตะบัวยังไงครับ แล้วก็จะได้เป็น
อาหารทะเล
อาหารทะเลครับพี่น้องเดี๋ยว
เดี๋ยว ไปแกะชิมกันเนาะบ่าวเบี้ยว
ครับผม ไปครับ
ไปจ้า จ้าจ้า ซื้อของมาต้อน เดี๋ยวพากิน
สวัสดีจ้า
<laughs>
สวัสดีค่ะ ส่งมาไทย
ส่งน้ำ
ใส่ส่งไปเล่นน้ำจ้า
จ้า
ครับ
เดี๋ยวเติมพลังก่อนนะ
เรามาแซ่บๆกันครับ
เสื่อน ยำเสื่อนกุ้งหอยปูปลามา
ครับ หลายอย่างครับ
จ้า มาแล้วจ้า ไทยส่งกันจ้า
ครับ
ยำรวมจ้ะ มีแซลมอน อันนี้ก็กล่องละ100 บาทจ้าจ้าเขาจะเทใส่
มาแล้วจ้า หน่อยสิกินเลยนะ
นี่กัน มากินข้าวค่ะ
กินมาแล้วบ่ จ้า
อันนี้จะเป็นอันน้ำยำเพิ่นจ้าจ้าสูตรปลาร้า แต่ว่าเพิ่นก็ถามอยู่ว่าเอาแบบปลาร้าหรือบ่ว่าปลาร้าเนาะเขาก็แบบเลือกเอาเป็นแบบ น้ำปลาร้าซิมมึงดู เป็นแนวใด ราดลงไปเลยจ้าจ้า เป็นสีเจียพี่ดอกมันกัน จ้าแซลมอน มีแซลมอน มีหอยนางรมแล้วก็มีไข่แดงด้วยจ้า จะแซ่บ
น้ำลายไหลครับ
เดี๋ยวขอซิมมึงกันนะบ้าเบียวได้
เอาเลยครับเอาเลย
ซิมมึงให้พี่น้องมึงกันนะ
ครับบางคนชิม
โอ้บอกเบเกอร์เคี่ยวกัน เอาปูเราแป๊บนึงครับน้องหญิงซ้อนอยากกินปูแล้วจ้ะ
อ่ะ เป็นยังไง เด็ดปะ
เปรี้ยว
อืม
เปรี้ยวน้ำ
อืม
จี๊ดจ้าจ้ะแซ่บ ร้อยนึงว่าโอเคพี่น้อง
อืม
มันใจเมนูเขาแล้วก็จะนะจ้ะเสื่อน
กุ้งครับ
กุ้งมาฝากเด็กๆ
พอเรื่อง
กุ้งหัวไข่เนาะจ้ะ เพิ่นจะใส่กล่องไว้เฮาสิแบบพร้อมทานเลยจ้ะจ้ะเป็นน้ำจิ้มในกล่อง อันนี้บ้าเบี้ยวได้ยังนั้นน่ะ
อันนี้เป็นคอเป็ดครับคอเป็ดไอ้ย่าง
คอเป็ดย่างเนาะ
อบโอ่งครับอบโอ่ง
บอกเขาเป็ดอบโอ่งบ่
ครับตัวนี้คอเป็ดอบโอ่งครับพี่น้องนี่ครับ สมมีน้ำมันด้วยครับพี่น้องเป็นน้ำคอเป็ดอบนุ่ม
จ้าอันนี้เป็นนี่ยังของอะไรนะบ้าเบี้ยว อันนี้ของอันนี้บ่
เส้น
ๆครับ
เส้น
ตัวนี้เป็นของปูดองครับ
ปูดองน้ำปลา
บอก
เอาละลาดก้อนเสียซะก้อน
อันนี้เหรอ
เมียน
นี่ครับพี่น้องปูดอง
ต้องถามมันลูกไผ่จันจ้ะ <laughs> อันนี้จะเป็นแบบ ขึ้นซื้อก็จะมีทุเรียนนะบ้าเบี้ยวเนี่ย
นี่ครับ
ทุเรียน
ตัวนี้เป็นทุเรียน
ทุเรียนเนื้อสวยๆ
นี่ครับพี่น้อง
เบาไงเนาะ
เราใหญ่ ขึ้นชื่อจะเป็นทุเรียนแล้วก็อาหารทะเลจ้ะ
เนี่ยสวยๆครับแต่ว่าครับแพงๆกันครับ
แต่ว่าถือว่าแซ่บ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
ถือว่าแซ่บเพราะว่าซิมเบิ้งแล้วจ้ะหวานมันอร่อย
นี่ครับทีเด็ดครับ ปูดองน้ำปลา
ราดลงไป
อันนี้เป็นมันปูหรือว่าไข่ปูนะครับ
ไข่ปู
ไข่บอก
ออกกัน
นี่ครับ
เดี๋ยวเราจะ
หลายเมนูนะครับเนาะ เอามาแซ่บๆกันครับพี่น้อง
จ้า
อบเป็ดอบโอ่ง
เป็ดอบโอ่งครับพี่น้องนี่ครับ เป็นคอเป็ดครับคอเป็ด
มาบัดนะจ้าแซ่บน้ำกันจ้า
แซ่บกันนะครับอันนี้
แซ่บกันนะจ้า
ครับน้องพญาหน้าแดงมาเลยมันเล่นน้ำทะเล
ดำมืดนะแกนก็ดำมืด
มาดิจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มาจ้า
มาแล้วจ้าโอ้หลายอย่าง
นะครับพี่น้อง
มันไม่อร่อยเอากุ้งไหม
ปูเสียน้ำปลาเนี่ยลูก
กุ้งเอานั่งนั่งนั่ง
มา
สวัสดีครับหรือยังน้องสวัสดีครับ
กุ้งมันจ้า
นั่นแหละ
กุ้งย่าง
พี่น้อง
มันเหม็น
ครับปูไข่บ้างครับ
มันไม่ค่อยมีเนื้อมีแต่ไข่
แซ่บปะครับขออยากชิมนะครับเออแซ่บกัน
เดี๋ยวจ้า
ใส่เลยเลย
เออได้เห็นแล้วเนี่ย
มาแล้วจ้า
กินอิ่มแล้วก็จะลงทะเลแล้วจ้ะ
ปูไข่ปูไข่
นี่เราไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำอีกแล้ว
ตอนนั้นเจ้าเล่นไม่ได้ขนาดไปได้ฮ้อน
ฮ้อนคักเนาะ
ฮ้อนแดด
มัน
แดดขาดำเมิด
แต่กินได้ย้ำอยู่
หลานสาวขาวๆจนแล
แลดำเบิด
แลดำเมิดหลานสาวโอ้โหอันนั้นแดงจึ้งครึ่ง
ยันไม่
เป็นเขียว
ใหม่เมิด
ฮ้อนเนาะเนาะ
แดงจึ้งครึ่ง
แบบจ้ะ
เด็กน้อยอยู่
มาแล้วจ้า
คุ้มค่าอยู่
แซ่บน้ำกัน
ด้วย มันก็ต้องแบบทำไมน้องเขาซื้อมายำเองก็จะเบิดหลายที่นี่
มันหลายอยู่เรื่อง
แครอทเครื่องนี่ยังจ้ะ หอมแดงนี่ยังจ้ะ
อันนี้ให้ก็100เจ้
หน่อยนึงก็พร้อมกินเลยเนาะครับเนาะสะดวกสบายดีครับพี่น้อง
กุ้งสดดีแซ่บๆจ้ามาแล้วจ้า
อันนี้ก็180อันนี้ก็150ได้สองตัวอันนี้ก็100
ปูไข่ก่อน
ว่าโอเคอยู่จ้ะ เป็นตลาดนัด ตลาดนัดอันอยู่ข้างเซเว่นแล้วจ้ะ ของหลายจ้ะ ของหลายแล้วก็ นักท่องเที่ยวก็หลายมื้อนี้
คนหลายบอมครับเลยไปไทยนั้นเป้าซื้อเลยเป้ามัน
แก้วเดียวกันมา
นะบ่คนละร้านแม่
บ่
แม่น
ทันบ่แม่ชิม มาครับอะไร
มาแล้วจ้า
แซ่บต่อ
มาแล้วจ้า อากาศก็ร้อน
สดดีเนาะกุ้งเนาะมาละเราแกะให้ กุ้งนะ โอ้กุ้งไข่ไข่จ้ะ
นะครับ
กุ้งไข่ปูไข่
แซ่บครับ
ไข่ปูไข่เนาะ นี่
ตรงนี้ไปทะเลเนาะ ในบ้านแบบไปซื้อมาแบบมึงกัด
คุณซัดไปซิมนะครับ
เป็นยังไง
ลุงบำพาไปซิม แซ่บครับพี่น้องมันสดๆเลย ครั้งแรก
เสียงเราบ่มีจ้ะ
ครั้งแรกในชีวิตดีครับ แซ่บครับ
นี่คิดจ้ะ บ่
ละลานเด้ ร้านนี้มันก็สิบ่คือกันเนาะ
มาเลยจ้าแซ่บๆเหมือนกัน
หัวมันนะเลย
หัวก็แซ่บนี่ล่ะ
มีแต่หัวไข่ไข่ มัน
หัวก็แซ่บ
มัน
มันเลยเขาซิมเข้าไปเนี่ยแบบมันยาว
ไข่หลายเนาะ
ไข่หลาย จ้ายำ แซลมอนไข่แดงเค็ม แบบ
เอาน้ำปลาร้าด้วย
น้ำยำเหมือนกับแบบ
นะครับทำกันครับ
แม่ว่าแซ่บ
อยากกุ้งหรอนะ
ไข่
โซซิโซซิ
กัดไปเลย
มักหลายจ้ะ
ครับพี่น้อง
อืม
มันหัวกุ้ง มีความกินมัน
สมที่ชอบ
หวานด้วยนะ หวาน มะขาวเลย
ขาว
100 หนึ่งสองสาม100ก็สิได้ประมาณสามตัวได้จ้ะถือว่าโอเคอยู่คุ้ม
ปูดองเนาะ พร้อมกิน
ก็ต้องมาแกะจ้ะ100 บาท
ครับกุ้งแน่นๆเลยครับ
แบบ รสดี เรื่องแถวอัน
มาทะเลได้กินแต่ของทะเลจ้ะ
เรื่องแถวที่พักกับเพิ่นก็สะดวกสบายจ้ะเพราะว่า เพิ่นมีเบิดเชิงอัน
แม่น
ใกล้ๆกันน่ะมีเซเว่น
ตลาดนัดเนาะ
บ่ไกล จากตลาดนัด
ที่เป็นตลาดนัด
เซเว่นตลาดนัด
ปูดองน้ำปลาครับ
มีพีหน่อย
ว่าได้พกเงินมาหลายๆจ้ะ นี่แต่ของขาย
เจ้าของขาย
ขายหลาย
แซ่บครับจิตจัด คอเป็ดย่างคอเป็ดอบโอ่งครับ
หัวโป่งงามนี่เนาะ หัวโป่ง
ครบได้ดีปะ
กินกะเพราก็ได้ครับกับแกล้มก็ดีครับ
เขียววัดละจ้ะน้องพยานังจัด เขียววัด เป็นทะเลอะไร
ยำกันนะ แดดมาหลายเพิ่นบ่ได้หามื้อนี้โอ้ ดี จ้า
ที่จริงเนี่ย เขาต้องไปเล่นจังซี่เนาะ
ไปร้องทำไม
จำ
เออ
เอาทั้งนี้
โอเค
เขาไปหันแดดกำลังแห้ง
แม่นครับ
แดดแห้งแม่น ไม่หมด
ถ้าว่าหาผู้ใดเล่นน้ำไปพอดีเนาะ
เรากับประกาศลง
นี่ครับลงไปถึงช่วงนี้พอดี แดดกำลังเริ่มร้อนครับ
แล้วมันยังยากอยู่
น้ำมันเย็น แล้วอยู่บนบกแล้ว
จักรยาน
แต่ว่าเจ้าเราเนี่ยถือว่า
งามเนาะ
ถือว่างามมันก็ดีอีกอย่างหนึงคือทะเลเพิ่นเป็นแบบเนี้ย
ใสสะอาด
เป็นแบบเนินทรายหลายกว่าจาก คือจังพัทยาเพิ่นอยู่ลงอยู่เลย
สันบ่
เพิ่นจะบ่ค่อยมีเนินตื้นนะเพิ่นจะเป็นเนินลึกเลย เล็กน้อยเล่นได้ดีนะ บางครั้งก็ เขาต้องแบบจังซี่จะเล็กน้อยแล่นลงแล่นลง คุกกับบ้านเลยนะ
แม่ท้องเลยเป็ดย่างเป็ดอบ
มาเด้อจ้า อาหารทะเลจันทบุรี
กินอยู่เรื่อยจ้ะกินไปตอนค่ำเนี่ย นี่ยังกินอีกอยู่ แรงอะไร
แรงเลยมีเมนูอีกครับสำคัญเลย
กิน จ้ะกินเรื่องจัดย่างออกไปนี่มีตลาดจ้ะตลาดนัดพอ อาหารร้านเซเว่นนี่ นี่ก็น่าขาย
ครับ หลากหลายเมนูครับ
ว่าทุเรียนมาสิ ถือก็ถือแล้วเจ๊
เรายังไม่กินนะ
แต่ว่าเพิ่นอันยัง คือจังอันนี้นะเพิ่นจะแบบลดให้เพราะว่ามันยังบ่สุกหลาย เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็บ่แน่ใจใช่ไหม แต่อันเนี้ย สุกเพิ่นเบิ่งเลยว่าสุกกินได้มื้อนี้แล้วเนี่ยยัง
ชิมได้ไหม
ใช่ ออกมาสู่ท่านผู้ชมนี่แหละแม่
ทุเรียนบัวใหญ่กระดอกจ้ะ
งามงาม
จนหนักกูน่ะ
3 โลกว่า
เบาใหญ่
ซ้ำว่า600
เออน้ำมันนั่นเอานั่นมาเอาแก้วมีแก้ว
ยกไปเลย
แต่ว่าแซ่บจ้ะ
จ้ะ
ทุเรียน
ยังทุเรียนเนาะ
จ้ะแซ่บหวานมันอร่อย
ทุเรียนยังทุเรียนเลย
นะครับเดี๋ยวชิมทุเรียนกันครับ ครับนี่ครับแซ่บนะครับ บ่าวเบี้ยวกับเสียงยังมาอยู่ครับพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตนะครับแซ่บครับ
เอาละ เอาทุเรียนมาน่ะ เอา
ร้าน
เอาไปก่อน
หอม หอมหวานมันพอดีครับ พอดีแซ่บเลย อันนี้เป็นทุเรียนเนาะมันท้องเนาะ
หมอน
หมอนทองจ้ะ
อืม
บางคนก็ว่าหมอนทองแซ่บ บางคนก็ว่าพวงมณีแซ่บ มักบ่คือกันจ้ะ เอ้ยหยังก็พวงมณีก้านยาว ไม่แก้วอะไรเนาะ แซ่บจ้ะ
จะได้แซ่บ ของสด
เยอะครับ
ของสดอยู่ เนื้อสดๆอยู่เนาะปูสด
ปูกุ้ง ปลาหมึกปลาหมึกก็มีจ้ะ
หมดไปแล้วปู
ไม่ได้ปลาหมึกไข่
ปูกุ้งหมดแล้ว
จ้ะเติมพลังอากาศกระทะเด็กๆลงทะเลแล้วจ้ะ
อันนี้เป็นนี่ยังนะเดี๋ยวเอามาชิม เรียน
บ้าน
อันนี้เป็นเนื้อนี่มันนะครับพี่น้อง
นี่ เป็นคนสุกปานอันนี้
อันนี้กินแบบกรอบๆครับ สุกละมา แกงของเรื่องแดงเนาะ
ทำมันแก่แล้ว
แก่แล้ว
มันแก่แล้ว
อืม
บ่แม่นทุเรียนอ่อนแต่ว่ายังบ่สุกดี
ครับมื้ออื่นเป็นมา ไปกินแบบว่าดีมื้ออื่น
เพิ่นเลยลดราคาให้จ้ะ
บอกไป น้อยบอกว่า
นักท่องเที่ยวก็ส่วนหลายแบบทุเรียนจ้ะสงสัยเพิ่นจะซื้อไปฝากไอ้คนอยู่บ้าน
แม่
ร้านทุเรียนน่ะคนเต็มเขาบ่รู้ว่าจะเลือกร้านไหนเลยเพราะว่า ปกตินี่ถ้าร้านใดคนหลายนี่ร้านนั้นจะแซ่บ นี่เต็มทุกร้านจ้ะ แสดงว่าแบบขายดี ขายดีเลย
น้อง มื้อนี้กับคนหลายเนาะน้องเยอะมาก
แม่น
เพราะว่าทุเรียนมันแซ่บดี แซ่บก็สุด
แซ่บ นี่มาเป็นโอ้หมด ปูกันหมดกุ้งกันหมด
แล้วจ้า
แซ่บครับ
แล้วก็จะกินอีกจักหน่อยแล้วก็จะพาไปลงทะเลแล้วจ้ะแม่ก็จะไป หาเสริมแล้วบัดนี้จ้ะ
จ้า
อาจจะนำไปเล่นอีกรอบนะครับพี่น้องส่งมาแรง
บอกพี่น้องนะ
เอาเสียง
โอ้
ปากแดง
เสียงบ่มี
เสียงบ่มี
จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวนำเด้อจ้า
ครับฝากไว้นะครับ
จ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ